นายพลดูเลย สวัสดีครับ กรมทางหลวงจ่อเปิด PPP ปีหน้า ลุยมอเตอร์เวย์2สาย ลงทุนกว่า 8.7 หมื่นล้าน กรมทางหลวงเตรียมเดินหน้า 2 โครงการมอเตอร์เวย์ M5 แล้วก็ M9 ดึงเอกชนร่วมลงทุน PPP ปีหน้า วงเงินกว่า 87,000 ล้านบาท พร้อมลงนามข้อตกลงคุณธรรม ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนประมูล นายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวง เปิดเผยว่า ขณะนี้กรมทางหลวงเตรียมเดินหน้าเปิดประมูลโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข 5 หรือว่ามอเตอร์เวย์ M5 นะครับ ช่วงรังสิตบางปะอิน และโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข 9 หรือว่ามอเตอร์เวย์ M9 ช่วงบางขุนเทียน บางบัวทอง วงเงินลงทุนรวม 2 โครงการกว่า 87,393 ล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างจัดเตรียมเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชน คาดจะสามารถประกาศเชิญชวนเอกชนได้ในปี 2569 ซึ่งจะเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนในรูปแบบ PPP โดยศึกษาความเหมาะสมแต่ละโครงการแบ่งเป็น โครงการมอเตอร์เวย์ M5 ช่วงรังสิตบางปะอิน วงเงินประมาณ 31,358 ล้านบาท จะดำเนินการในรูปแบบ PPP เอกชนเป็นผู้ลงทุนก่อสร้างดำเนินงาน และบำรุงรักษาโครงการ รัฐเป็นเจ้าของรายได้ค่าผ่านทางทั้งหมด และจ่ายค่าตอบแทนให้เอกชนตามผลการดำเนินงาน โดยมีระยะเวลาดำเนินโครงการไม่เกิน 34 ปี แบ่งเป็น 2 ระยะได้แก่ ระยะที่ 1 การออกแบบและการก่อสร้างไม่เกิน 4 ปี และระยะที่ 2 การดำเนินงานและบำรุงรักษา 30 ปี ส่วนโครงการมอเตอร์เวย์ M9 ช่วงบางขุนเทียนบางบัวทอง วงเงินลงทุนประมาณ 56,035 ล้านบาท จะดำเนินการในรูปแบบ PPP Net Cost โดยเอกชนเป็นผู้ลงทุนก่อสร้างดำเนินงานและบำรุงรักษา พร้อมมีสิทธิ์ในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ขณะที่รัฐยังคงถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เอกชนลงทุน ระยะเวลาดำเนินโครงการรวม 34 ปี แบ่งเป็นระยะที่ 1 การออกแบบและก่อสร้าง 4 ปี และระยะที่ 2 การดำเนินงานและบำรุงรักษา 30 ปี อย่างไรก็ดี กรมทางหลวงได้ประเมินประโยชน์ทางเศรษฐกิจพบว่าทั้งสองโครงการคาดว่าจะสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ต่ำกว่า 300,000 ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการมอเตอร์เวย์ M5 คาดว่าจะสร้างมูลค่าปัจจุบัน ประมาณ 7,928 ล้านบาท และก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมกว่า 120,000 ล้านบาท และโครงการ M9 คาดว่าจะสร้างมูลค่าปัจจุบันสุทธิประมาณ 18,069 ล้านบาท และก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมกว่า 200,000 ล้านบาท นายอภิรัตน์กล่าวว่ากรมทางหลวงให้ความสำคัญกับการพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ให้มีมาตรฐานระดับสากล พร้อมดำเนินการอย่างสุจริตโปร่งใสและตรวจสอบได้ เพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่ประเทศ ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การจ้างงาน การลงทุน และการยกระดับระบบโลจิสติกส์ของไทยสู่ความยั่งยืนในระยะยาว ทั้งนี้เพื่อดำเนินโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ กรมทางหลวงได้ลงนามข้อตกลงคุณธรรมสำหรับโครงการ M5 และ M9 ร่วมกับผู้สังเกตการตามข้อตกลงคุณธรรม จากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือ ACT เพื่อแสดงเจตจำนงในการดำเนินโครงการอย่างสุจริตโปร่งใส และตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอน อีกทั้งยังเป็นไปตามแนวทางของสำนักคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ และพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พ.ศ. 2562 ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้สังเกตการจากภาคประชาสังคม เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการจัดทำร่างประกาศเชิญชวน ร่างเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชน ร่างสัญญาร่วมลงทุน ไปจนถึงการลงนามในสัญญา เพื่อให้ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างโปร่งใส และมีธรรมาภิบาล ฝากกดติดตามให้นายพลด้วยนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลด้วย ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ